เช้านี้ติดลบ ทุกคนดูเห็ด เสียงดังกุก แต่ขาได้ละ <laughs> โอ้ย ต้องหักเอาเหรอ เที่ยงครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่ว่าน้ำแข็งยังไม่ละลายเลยค่ะ นั่นนะ น้ำแข็งเต็ม ฟังเสียงน้ำแข็งลงตะกร้าทุกคน เอาไงดี <laughs> ต่อหรือพอแค่นี้ สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ในป่าเห็ดกับนกอีกแล้วค่ะวันนี้ วันนี้อุณหภูมิไม่หนาวเท่าเมื่อวานที่-1 องศาค่ะวันนี้ แต่ว่าเหมือนว่าน้ำแข็งจะยังไม่ละลาย เวลาตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะคะทุกคน แล้วนกก็มาเจอดงเห็ดที่สวยมาก ดูนะ แต่มันเก็บไม่ได้อะ มันยังไม่ละลายทุกคน เรามาเร็วไปไหม ต้องรออีกใช่ไหม อุตส่าห์มีวันหยุดนะ อาทิตย์หน้านกทำงาน 6 วันทุกคนจ้ะ ก็เลยอยากเข้าป่าเก็บเห็ดให้ได้เยอะที่สุด แต่ว่าเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอะ่ะ มันเก็บไม่ได้ไหม <laughs> โอ้ย แล้วเห็ดตรงนี้ก็คือสวยมากด้วยนะ ต้องรอให้มันละลายก่อนเนาะ เดี๋ยวแดดส่องออกมาจะละลายไหม เนี่ย เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยนะคะทุกคน เห็ดสวยมากเลยอะตรงเนี้ย แล้วก็เยอะมาก ดูดิ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูข้างในในป่าก่อนเนาะ เผื่อมันละลายก่อน เราเอาจุดที่เราเก็บได้ก่อนนะคะทุกคน แล้วค่อยมาออกมาดูตรงนี้นะ ได้อยู่นะ ยังไม่เท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ อุ้ย เสียงไหม อันนี้คือลงไปนี่ อาจจะหักได้ง่ายๆนะเนี่ย กรอบเลยค่ะ กรอบเลย เอาค่ะ ไหนๆก็อยู่ในป่าละเก็บไปเถอะ ให้มันไปละลายในรถเอา แต่ว่าขาเขาก็จะหักเยอะนะ หรือว่าเราต้องเด็ดเอาเลย จริงไง นี่สวยเลยทุกคนจ้าเอาไงดี เราถอนเอาอย่างนี้เหรอ แล้วค่อยเอาไปตัดเหรอ น่าจะละลายได้แล้วนะ <laughs> เธอก็รีบมาเกินนะนก ถ้ารออีกสักชั่วโมงน่าจะได้นะเนี่ย เริ่มเป็นบวกแล้ว เห็นอุณหภูมิเริ่มเป็นบวกแล้วไงคะตอนเราออกจากบ้านนะ แต่ในป่ามันก็เย็นกว่าข้างนอกอะเนาะ แล้วก็แดดยังส่องไม่ถึงค่ะ ก็เลยยังไม่ละลาย เก็บเอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน ได้เหมือนเดิมแหละ ให้ทุกคนดูอีกบรรยากาศหนึ่ง เก็บเห็ดน้ำแข็ง ขามันมีดินไปไม่ได้นะ โอ้ยหักเอาลวด ทุกคนแล้วเห็ดมันก็สวยมากด้วยนะ เป็นเห็ดที่นกเจอไว้เมื่อวานเนี้ยไง ถนัดไม่ถนัดก็ต้อง เอาไปก่อนละ ไหนๆก็อยู่ในป่าละ ไปนั่งรอที่รถก็เสียเวลา เราเอามันไปละลายในรถดีกว่า แต่ขามันไม่แตกนะ ปกตินี่ถ้าถอนนี่ขาจะแตกหมด ทุกคนฟังเสียงเห็ดลงตะกร้านะคะ ดังปลอกล็อกปลอกล็อก <laughs> เธอรีบไปไหนเนี่ย เที่ยงครึ่งแล้วนะ แต่เมื่อวานนกก็เข้าป่าบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสองโมงครึ่งนะ ก็จะบ่ายสามแล้ว นั่งเด็ดเอาเลย เออ เศษไม้ ขามันละลายแล้วนะ นี่ ขาที่อยู่ในมอสน่ะ เหลือแค่ดอกมันนี่แหละที่ยังไม่ละลายอ่ะ ได้อยู่ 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 พาทุกคนมาเก็บเห็ดน้ำแข็ง เห็ดก็สวยมากด้วยนะ แต่ละจุดนะ ดูเห็ด แข็งโป๊กเลย คลิปนี้เรียกว่าคลิปเก็บเห็ดน้ำแข็ง ก็อย่าทิ้งแรงเดี๋ยวขาหัก ดูเห็ดทุกคน <laughs> มันแท่งน้ำแข็งอะ ที่สำคัญนะ เห็ดสวยมาก นี่ ถุงมือไปค้นเจอละ เมื่อวานนี้เอามาใส่มันไม่ถนัดใช่ไหมคะ ก็เลยไปรื้อมา เพราะว่าคู่เนี้ยใส่ปีที่แล้ว ใส่เก็บเห็ดปีที่แล้ว แล้วเราก็หาเจอจนได้ <laughs> ก็ว่าอยู่ เมื่อวานอย่างหนาวเลย ดูเห็ดนะ สวยมาก เด็ดเอาค่ะ เด็ดเอา โอ้ย ไม่ยอมหลุดด้วยนะ ฟังเสียงเขา ก็ไม่เท่าไหร่นะ ใกล้ละลายแล้วแหละ ตรงขาเขาเริ่มละลายแล้วนะทุกที่อยู่ในมอสนะคะ มันเหลือแต่ข้างบนเนี่ยแหละ นี่เห็ดมันก็สวยมากอะ จับแรงไม่ได้นะ จะหัก เดี๋ยวเอาตะกร้าเห็ดมาวางไว้ใกล้ๆ ให้ทุกคนได้ยินเสียงเห็ด นี่เราหาเทคนิคเจอแล้วทุกคนที่จะไม่ทำให้เขาหัก ร้านค้าเขาก็รับซื้อนะคะตอนมันละลาย เพราะเห็ดตัวนี้ยังไม่เสียค่ะ เห็นไหมนกหาเทคนิคเจอจนได้ แค่ต้องวางลงให้มันเบาๆมือ แค่นี้เห็ดเราก็ไม่แตกแล้ว มาลุ้นก่อนนี้กัน มีเทคนิคแล้ว ใช้เทคนิคนี้แหละ เห็นไหม โอ๊ย ขาหัก ยังไง เออ ได้อยู่ ตรงฐานมันละลายแล้วทุกคน เหลือแค่ตรงดอกมันเนี่ยแหละ ฐานมันอยู่ในมอสนะ มันจะอุ่นกว่า สวยมาก นี่เราเจาะฐาน <laughs> เราเจาะฐานทับแบบนี้เลย เป็นน้ำแข็งเราก็ไม่ต้องเร่งรีบอะเนาะ ค่อยๆจิ้มไปเนาะทุกคนเนาะ <laughs> สวยเด้อ ว่าไป <laughs> หักแล้วยังไม่ได้ตัดเลย เย็นใจเชียว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าทำงาน 6 วันทุกคนจ้า ถ้าไม่ได้เก็บเห็ดวันนี้ก็ วันศุกร์เลยนะ วันศุกร์นกหยุดอีกรอบหนึ่ง เอาเด้อ จะเป็นน้ำแข็งจะอะไรก็ขอเก็บก่อนแล้วกัน กว่าจะได้หยุดอีกไหม โรงงานยังไม่ปิดรับนะทุกคน ยังขายได้อยู่ค่ะ โรงงานใกล้บ้านก็ยังเปิดอยู่ ยังไม่ได้ไปขายไกลบ้านเท่าไหร่ <laughs> มาลุ้นด้วยกัน เราไม่อยากทำขามันแตกนะ เป็นแท่งๆ ใช่ แล้วเห็ดมันก็สวยด้วยนะ มันแท่งน้ำแข็งอยู่เนี่ย เห็ดแต่ละดอก ไม่ได้หรอก เรามาถึงป่าแล้วก็ต้องเก็บ จะไปนั่งรอที่รถไม่ได้ เสียเวลา <laughs> ที่หนาวมากก็คือหนาวเท้านะคะ ที่ตีนอะ แต่เราใส่ถุงเท้าหลายๆชั้น ที่จริงนกมีรองเท้าบูทสำหรับใส่หน้าหนาว มันจะมีขนข้างในจะอุ่นมาก แต่ว่านกเอาไปไถเก็บเห็ดปีที่แล้ว แล้วก็ทำมันแตกนั่นแหละ ก็เลยยังไม่ได้ซื้อใหม่ทุกคน แต่ว่าวันนี้แก้ปัญหาด้วยการใส่ถุงเท้าหลายๆชั้นก่อน เอาอยู่อยู่นะ เดี๋ยวสีมันแตกหมดเลยอะทุกคน ไม่ได้ตั้งใจนะ มันกรอบไหม เสียงเหมือนแก้ว นะเห็ดก็มีแต่สวยๆด้วยนะ <laughs> แข็งโป๊ก <laughs> ที่จริงนะตอนนี้มันไม่หนาวเท่าตอนเย็นนะทุกคน เพราะว่ามันเริ่มอุ่น โอ้ย จริงหรือเปล่าเนี่ย พูดติดละ เหมือนกับว่ามันเริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเป็นตอนเย็นอ่ะ มันจะหนาวเย็นลงเรื่อยๆ อันนั้นน่ะหนาวกว่า ตอนนี้ยังเก็บได้ เดี๋ยวมันละลายละ เออ เต็มแล้วเด้อ นี่ทุกคน เต็มแล้วค่ะ หนึ่งตะกร้าแรกของเรากับเห็ดน้ำแข็งหนาวๆ เดี๋ยวนกจะต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ เก็บตะกร้าที่สองกันต่อเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ มาลุ้นกันไปค่ะว่านกจะได้เห็ดเยอะไหมวันนี้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ